สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม นี่มาดู รถเกี่ยวครับ รถกระสอบครับคันนี้ เอ่อเป็น เรียกว่ายังไง รถคันแรกของป๋าเหลาเลยนะครับ รถคันแรกของต้นตระกูลเลยนะครับนะ คันนี้เป็นรุ่น รุ่นบุกเบิกครับ เอ่อในละแวกแถวบ้านนี่ยังไม่มีรถใหญ่ครับ มีคันนี้เป็นคันแรกครับ รุ่นบุกบุกเบิกเลยครับ เรียกว่าลงเจ้าไหนนี่จมเจ้านั้นครับ ลงเจ้าไหนไม่จมนี่ไม่ใช่ครับ เพราะว่าสมัยนั้น ดินค่อนข้างที่จะ หล่มมากครับหล่มเป็นดินสมองเนาะ ก็มีคันนี้ครับ บุกเบิกเลย เดี๋ยวมาดูโฉมหน้าครับ นี่ก็เก่าเก็บครับหลายปีมาก ประมาณ สิบปีครับ อ่ะนี่ครับ หาดูยากครับ รถกระสอบทุกวันนี้ปื๊ด เกี่ยวของดีป่ะ คันนี้เครื่องดีครับ เป็นเอ่อเครื่องเอ่อหก หก บี จี เทอร์โบ เอ่อเดิมๆจะเป็นโบอินเตอร์นะครับ ถ้าอยู่กับรถยนต์ครับ แต่อยู่รถเกี่ยวไม่มีอินเตอร์ครับ เป็นเทอร์โบโบแท้เลยครับคันนี้ปั๊มใหญ่ครับ หก บี จี ร้อยเจ็ดห้า คันนี้เสื้อส้มครับ เสียงนี้นิ่มมากครับ คันแรกของป๋าเหลาเลยครับป๋าเหลาขับรถเป็นก็คันนี้เลยครับ ผมขับรถเป็นก็คันนี้เลยครับ นานมากครับ ดูดูแต่สภาพก็ เอฟ ซี ก็น่าจะรู้เนาะว่า เก่าแค่ไหนครับเนี่ย รุ่นรุ่นน่าจะสภาพสมๆกันกับรุ่นเผาผีการช่างครับ พอๆกันครับ นี่ดูครับดู ไปเรื่อยครับ คันแรกเลยนะครับคันนี้ รถกระสอบ หาที่ไหนไม่หาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ หาดูยากมากครับ นี่ เสียงเครื่องเงียบมากครับ มันคือกวางดีแต่วะ เดิมๆครับชุด ตู้ โอ้ คือดังแห้งเนี่ย ของแท้ครับ นี่เดี๋ยวพามาชมดู ใกล้ๆเลยครับ ไม่ได้เจอนานครับขายมาห่างจากบ้านแค่ยี่สิบกิโลครับคันนี้ผมคิดว่าเขาเลิกเกี่ยวไปแล้ว พอมาเจอปีนี้มาเกี่ยวใกล้ๆกันครับ นี่ มาดูหน่อยสิ สภาพก็ สวยงามครับ สวยงามพระรามแปด สมัยนั้นเนาะ เอฟ ซี เอ้ย แค่มีรถเกี่ยวนี่ ก็ดีใจแล้วครับ เจ้าของนานี่โอ้ยจักต้มไก่จักลาบงัวครับ จักไว้หยังอยากคนขับนี่อยากกินหยังก็ได้กินครับอยากกินเหล้าสีก็ได้กินอยากไปเที่ยวคาราโอเกะกะ เขาก็พาไปครับยันยันไม่ได้เกี่ยวเข่าหลายครับสมัยนั้น คนขับนี่ว่าแต่อยากได้หยังเทศเอาครับดีตัวบ่อยากได้เมียบ่อยากได้รถ มอไซค์สมัยนั้นเนาะ เอ้ยเจ้าของหน้าตามใจแห้งครับอย่าสูบนี่ป๋าเหลาสูบจนตดออกควนครับเดี๋ยวกับวันเดอร์เขียววันเดอร์แดงอยู่นั่นแหละตดออกควนครับพี่น้อง สมัยนั้นไหมโอ้ คักอีหลีครับเบิ่ง นี่ไปครับแหม มีแต่ด้วยครับนี่ เออ เข้าท่าเว้ย ครับนิ่มมากครับ นี่ สุดยอดไปแล้วพี่น้อง แต่ก่อนเป็นสีฟ้านะครับแต่ตอนนี้เขามาทำเป็นสีแดงแล้ว โอ้แต่ก็มันอย่างว่าครับ คือมัน มันนานจนแทบจำไม่ได้อะ เอฟ ซี แต่ผมจำเอ่อชุดคอมันได้ครับชุดคอกับฝาตู้แล้วก็เครื่องครับจำเครื่องคันนี้จะเป็นกรองอากาศสองลูกนะกรองล็อกกี้ มีลูกล่างกับลูกบนด้วยครับใช้สองลูกเลย ไปเรื่อยๆครับไม่รีบ ตู้ก็เบาดีครับ ฟางนี่ตีละเอียดยิบเหมือนขี้ช้างเลยครับ เห็นแต่รถเก่าๆอย่างนี้นี่ก็ได้งานเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะครับ รุ่นบุกเบิกเลยครับรุ่นนี้โอ้ เกี่ยวนี่สมัยนั้นนี่ทรมานครับถ้าติดลมนี่ โอ้ เอฟ ซี ไม่รู้ภาษาเนาะไม่รู้เรื่องนะครับเนาะก็โยกอยู่นั่นนะครับคิดว่าเป็นรถหกล้อรถกระบะมั้ง โยกเดินหน้าโยกถอยหลังโยกไปโยกมาลึกกว่าเดิมครับไม่รู้ครับเราไม่รู้จะเอาขึ้นเนาะ บางคนเขาก็ว่าเราโง่เนาะแต่โอ้ย เอฟ ซี คิดดูว่าคันแรกของหมู่บ้านเนาะ ใครจะไปรู้เนาะพ่อแม่ก็ไม่เคยพามีครับ เดี๋ยวก็ หาเครื่องสูบน้ำ หาอะไรไปสูบน้ำออกครับโอ้เพราะว่ามันเอาขึ้นไม่ได้ครับสมัยนั้น พอมาช่วงหลังๆครับก็นี่ครับ ถามคนนู้นมั่งคนนี้มั่งคนที่เขาเคยมีเนาะแถวสุพรรณเขาก็ว่า ให้เอาไม้รองครับแล้วเอาไอ้กระสอบปุ๋ย คล้องไปแท็กครับ ก็ได้สูตรมาจากนั้นนะครับทีนี้ ก็ได้สูตรมา ก็ทำกันเรื่อยๆครับทีนี้เวลาจมก็ง่ายขึ้นครับปกตินี่ถ้าจมแต่ละครั้งนี่สามวันครับถึงจะเอาขึ้นได้ครับ ขุดออกว่าเป็นสายใหญ่หมดละพี่น้อง ขุดออกจนเบิดครับจังเอาขึ้นได้ แต่มันบ่ขึ้นให้ครับ สมัยนั้นรถก็ไม่ค่อยแรงเนาะปั๊มก็อีบาร่าครับปั๊มตัวเดินน่ะ อีบาร่าโอ้ย สตาร์ทเครื่องแต่ละทีเนี่ยหมุนอย่างเดียวครับ รถขยันครับสมัยนั้น ติดเครื่องขึ้นนี่เดินอย่างเดียวครับมันไม่มีไดกินนะ เอฟ ซี เป็นอีบาร่า แต่ control นี่เบามากครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นปั๊มไดกินแล้ว ก็อย่างว่าเนาะทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงครับนี่ ไม่แน่นะปีหน้าเขาอาจจะจัดรถใหม่มาก็ได้อาจจะจัดปานเจริญวรพจน์ อะไรก็ได้ อย่าดูถูกครับนี่รถเก่าๆสายแบกเหมือนกันนะครับนี่ เกือบเต็มอุ้มแล้วครับดู น่าจะประมาณยี่สิบกระสอบปุ๋ยได้ครับนี่ โอ้สามสิบประมาณนี่อย่างเยอะเลย นี่เสียงเงียบมากครับ โอ้ขึ้นต่อครับพี่น้อง โอ้ขึ้นต่อครับ นี่ เล่นขึ้นต่อเลย โอ้ เสียงดีไม่มีควันเลยครับ นี่ เกี่ยวแป๊บเดียวครับ นี่ เขาทำได้ครับนี่ คนเรานี่โอ้ อาชีพสุจริตเนาะ จะเก่าจะใหม่ไม่สำคัญครับอยู่ที่แรงดันและความถี่เบ้ย อันเดียวว่า ไปแล้วครับ สไตล์เขาก็จะประมาณนี้ครับไปเรื่อยๆนานๆจะมีโอกาสได้ชมทุกวันนี้หาดูยากแล้วครับรถกระสอบเนาะ เอฟ ซี เนาะหาดูแทบไม่มีแล้ว แต่ที่นี่มีครับยังยังพอมีรถใหญ่กระสอบ ยังพอมีครับ อันนี้เกี่ยวข้าวสะอาดด้วยครับข้าวไม่มีฟางลงไม่มีไม่ค่อยมีข้าวลีบครับนี่อุ้มขึ้นข้างหลังด้วย เดี๋ยวมีการโยนกระสอบขึ้นข้างหลังได้ด้วยครับ สบายครับ ไม่ธรรมดา โอเคครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวผมจะ เอ่อถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เข้าไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับรถต้นตระกูลป๋าเหลาครับ สวัสดีครับ